ทำไมไม่ขับรถมาเคยเลยพี่จับ
ผมไม่ขับ
นั่น
ผมรู้กฎหมายดีเพราะผมขับมาผมโดนแต่ผมเดินเอา
เอาอยู่ มึง
ย่างเอาเนาะ
ตำรวจตั้งด่านหลอกด่านลอยไม่ได้ตั้งอย่าง
บอกว่าผมก็คุยกับน้องมัน
แค่มานั้นเฉยๆ
เฮ้ยด่านอย่างนู้นพี่แต่ย่านแท้บ่เคยอยู่นี่คือบ่มีกลวยบ่มีหยังนี่
ทำงาน มึงจะเป็นลูกเขยไผ่มึงบอกมา
การทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
มึงลูกเขยไผ่ก็ไม่ได้สนหรอก
ที่นี่สภ. บุ่งค้าเนาะ
ถ้ามึงลงผิดก็กูก็นั้นอยู่แล้วมึงลองขับรถมาดิกูไม่จับนะมึงเป็นลูกเขยใครกูก็ไม่สนหรอก
ไม่ผมไม่ลงผิดไม่ลง
ถ้าขับรถเดินมาเฉยกูก็ไม่ว่าตามระเบียบครับ
ขออนุญาตถ่ายนะครับขออนุญาตถ่ายนะ ก็ไม่ใช่ทางไม่เป็นทางหลวงชนบทเนาะเห็นปะ
ทางไหนกูไม่รู้
แม่นครับทางนู้นก็ปลูกทางบ้านสะบอนกับบ้านกับเปีย
ทางบ้านเฮานี่แหละ
ระหว่างทาง
เชื่อมโยงหากันนะครับ
ตำรวจสามารถหยุดรถปฏิบัติหน้าที่ได้ทุกที่ครับ
นี่ เจ้าหันดีที่สุดแล้วเจ้าคุยแบบโปร่งๆนะโปร่งใส
แม่น บอก อันนี้เพิ่นเฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นก็ยา
เพิ่นโปร่งใสโอเค
ถ้าเมาแล้วอย่าแสดงถ้าอยากแสดงไว้ขี่รถมากูจะจับให้เบิ้งมึงเป็นลูกไผ่มึงสิขอได้บ่
เจ้าอย่าว่าอย่างนั้นแม้เจ้าอย่าว่าเรื่องสะดอกแสดงเด้
ถ้ากูจับเลยนะ ก็แสดงเขาแล้ว
พูดผมแสดงนี่ไม่ได้เด้นี่
มันก็จะมาแสดงอยู่แล้วกูว่า
ก็เดี๋ยวว่าสิบ่มีเรื่องมีราวกันย่างมาซื้อกันมีเรื่องมีราว
ผมไม่ได้อยากแสดงนี่
ไปอัดมึง
สิไปหาซื้อเหล้ากินนี่นะก็เลยย่าง
ไปถ้าเก่งก็ขี่รถมาดิ
คันเฮาขี่รถมาเฮาตายเฮาโดน อันนี้ฮะหัวหน้าเพิ่นนี่ฮะ
ไปกับยาเพิ่น บ่สนใจลำไรเฮาหาเล่น
เดี๋ยวเบิ่งการทำงานของเพิ่นแหมสิเป็นหยังการทำงาน
นั่น เป็นลูกเคยตำรวจแล้วจะแสดงเนาะ
มีรถก็บ่ต้องขี่มันดอก ย่างไป
เพิ่นบ่ได้ซอยผมดอกมาลูกเขยตำรวจ
ไปย่าง
กูไม่รู้แล้วซอยบ่ซอยกูไม่รู้
อาจ
เอา
ถ้าพูดดีผมก็ดีครับด้วย
ไปกินเหล้ามาแล้วจึงว่ากันไหม
ถ้าดีแล้วกับผมที่กล้าเพราะตีนคนละถ้าว่าพูดเป็นสุภาพผมว่า
บ่กันซั่นน่ะเดี๋ยวเพิ่นว่าจังได๋ก็บ่จังได๋ก็ครับเมื่อกี้นี่
ถ้าพูดดีกูก็ดีด้วย
ครับ
คนน่ะ คนนะถ้าดีก็ดีด้วย
ใช่หัวหน้า
ถ้าผิดก็ผิดด้วย
ครับ
ถ้าจะไปกราบโจรนี่กูไม่กราบ
ใช่อันนี้ถูกต้อง
กูเป็นคนตรงๆผมพูดตรงๆนี่แหละ
ครับ
ถ้าพูดครับผมก็ครับด้วย ถ้าโจรพูดไม่สุภาพผมก็ต้องพูดไม่สุภาพด้วย
แม่นหัวหน้า ครับ
ผมไม่ใช่พระอิฐพระปูนเด้
การปฏิบัติหน้าที่ของหัวหน้าเพื่อน
ทำตามสบายแต่ว่าจะเอาลงไปผมผิดอ่ะผมฟ้อง
ถ้า ไม่ผมไม่ให้ลงผิดแน่นอน คือ
ลงเลยอยากลงน่ะ
ดูการทำงานครับของตำรวจเนาะ
ถ้า
หัวหน้าด่าน
ไม่มีหัวหน้าด่านเราอยู่กูหยุดรถปฏิบัติหน้าที่ได้ เนี่ย
ไม่มีหัวหน้าด่าน
ไม่ได้ตั้งด่านอะไรกูแค่หยุดรถเฉยๆ
อ๋อแค่หยุดรถแล้วก็เรียกไหมไม่เรียก
ไม่ได้เรียก กูจะเรียกมึงทำไมมึงอยากแสกมาหากูเอง
ไม่ได้เมาแล้วขับเนาะ
ผมเดินผ่านเฉยๆผมเลยแวะมาถามดูด้วยความเป็นห่วง
นะ มึงพูดอะไรพูด
ครับ ไม่ผมคุยกับน้องมัน
ไม่มีเลยไม่มีเลย
กูได้ยินน่ะ
ผมพูดกับน้องผมว่าอุ้ยไม่ใช่ลูกพี่มันทำด่านลอยบ่เนาะผมเลยว่าอย่างนี้
กลัวเฉยๆกลัวเฉยๆกลัว
ผมเลยกลัวผมว่าจะเดินกลับแล้วกับน้องน่ะที่มาด้วยกันน่ะ
เฉย
มึงเก่งมึงคือบอกขับรถมากูอธิบายให้เบิ่ง
ขับรถมาผมก็เสียเจ้าผมก็พิษเจ้าแล้วเนาะ
เคยเลยไปที่ขับรถมาให้เจ้าจับ เมาแล้วก็เดินเอาตัว
แม่นเมาก็เดิน
เมาก็เมาได้แต่เขาไม่ให้ขับรถแค่นั้นแหละพูด
ใช่ใช่หัวหน้า
เมาคุณเมาเมาเถอะแต่คุณถ้าคุณขับรถมาคุณผิด
ครับ ผิดเต็มๆเลยแหละ
ถ้าพูดไม่สุภาพกับผมผมก็พูดไม่สุภาพ
ครับ
ผมก็เป็นประชาชนคนธรรมดานี่แหละ
บ่ก็
ถ้าพูดดีผมดีด้วย
บ่นึกว่าตำรวจที่มาตั้งด่านอยู่นี่นะ
ไม่ได้ตั้งหรอก
มันบ่แม่นทาง
เพิ่นหยุดรถ
ถ้าผมอยากตั้งผมก็ตั้งได้
ใหญ่เนาะ
อันนี้ไม่ใช่ด่านแต่เป็นจุดสกัดหยุดรถ
ตั้งจุดสกัด ไม่ได้หยุดอะไรหรอกคนนั้นหยุดรถปฏิบัติหน้าที่เฉยๆนี่แหละ ไม่นี่ไม่โดนหลายด่านอะไรหรอก
หยุดรถปฏิบัติหน้าที่
เนี่ย
อ๋อ ไม่ได้เจตนาที่จะตั้งด่าน
มึงอยากลองภูมิกูไหม
ไม่ ผมไม่ลองภูมิหรอก
เออไป
หัวหน้า
ถ้าไม่อยากมีเรื่องเราไป
ผมขอน้ำกินได้ไหม ผมเดินมาไกลกับน้อง
อยากกินก็กินได้ครับ ไม่
พี่ตำรวจเพิ่นใจดีให้น้ำมาด้วย ขอบคุณครับ